สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับมือนี้ครับมาพอผมก่อนนะครับกับหยกนะฮะกับช่องคนขยันนะครับมือนี้มากับน็อตนะฮะกับผ่านเป๋าของเรานะครับ ครับโปรเจกต์พิเศษครับตัวนี้เขามัน
กูขึ้นมาหมดแล้ว
สิผ้ามาเบิ่งเบ้าครับบุญผ่านเป๋าเพิ่นกำลังขุดไปเบิ่งกันครับ ได้ยังไงเป๋า
หาแล้ว
เก่งแท
ฮะ
้
เฮ้ย ได้ดีวะ
บวกเลี้ยวว่ะ
นี่อ้วน นี่ครับเพื่อนๆ บวกแล้วมันมียังวะ โอ้มันกำลังสีเหลือง มันยังเป็นขี้เบ้าอยู่วะ พี่แน่มึง
เออมันก็ได้ในการฟังไว้ทุกวันสัก2-3 อาทิตย์ครับ
พอดีวะ
อืม
ยัก2 อาทิตย์เนาะ เอาตัวนี้ไปโหลดมั้งเดี๋ยวที่เหลือจะกูเอาเองเพื่อน
เอ้ย
โอเคนะครับอย่าลืมนะฮะถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาเบิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจของผมนะฮะเฮ็ดคลิปต่อไปไปเบิ่งกันต่อครับ
พวกมีเครื่องนะ
บอกแล้วอ่ะ
ไปเรื่อยมาเดี๋ยวห้อง ไปให้น้ำสักวัน บอกว่าพี่กายของสอบ
บ่
ยังต้องให้น้ำกินน้ำ
น่าควรรถนี่อยู่
น้ำท้องขวดปูน่ะ แต่ว่าต้องมีค่าน้ำน้ำเด้อ
ต้องมีหลายหูแน่นอนเลย
ขี้ข้วยนี่ต้องขี้ข้วยนี่
เด้อ
หน่อยหน่อย3 4
12หน่วยหู
5
6วะ
7
7ยังบ่เบิดยังบ่เบิด
8
8ยังบ่เบิดยังบ่เบิด
9
ยังบ่เบิดยังบ่เบิด ไม่รู้เปล่า
11
เฮ้ย12แน่นอน
บ่แง่มันจะใช่ปะเนี่ย
เนี่ยตายเพราะว่า โอ้ มันเพิ่งจะหมดกระเป๋า
แง่ได้ขึ้นเบิด
โอ้ เหี้ยมันตายตัวนี้
ตายแม่งขี่มันเนาะ
ขี่มันยังมึงจับตาย
ครับตายอยู่เด้บ่เห็นใครมันเนาะ โอ้พี่แม่งเอ้ยนี่แม่น แน่เลยบ่
11
7โอ้ย เอา
เอามา
เมื่อไปเลยเด้
โอ้ยน่าเกลียดอีหลีว่ะ หูแรก
หาหน่วยนี่หาหน่วย
หูแรกสุมนอนยังเอาน้ำเจ้าสองหนึ่ง
หาหน่วยหน่อย
ของมันน่ะของมันเอา
เออ
มา
เอาเมียมันดิ
เห็นหูบ่เป็นหนองหูใหญ่ๆเป็นผงลงไปคือทำนั่นล่ะ
หูไตแม่น
หูไต่กับเมียนบ่
ป๊าด
หูไตหูเรื่องบ่แม่น
หูเทิงบ่เมียน
เป็นบ้านเลย
น่าเห็นบ่เป็นหนองหูมันน่ะ
หูไหนอยู่
เออ
หูไหนล่ะ
จักแล้ว บ่เห็นครับ พอแล้วครับเพื่อนๆ เห็นบ่เปล่า เฮ้ย พอแล้วครับ
มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้20ลูกไหม
โอ้ยบ่ฮอดดอกประมาณ12นี่ละ
1
คุยว่าไง
2 3 4 5 6
แม่นหรอก
เบิดล่ะ เบิดแล้วเปล่า
7
ขึ้นหน่อยหน่อยนะว่าคุยนี่วะ
เบิดละ คุยขึ้นหน่อย
7 ลูก ว้าว
เอารถไปแล้วโอ้ยนี่ก็ได้
เฮ้ รอโอกาสนี้มานานแล้ว
โอ้พากัน
เป็นยังอยู่คือบ่ให้นอนทุกควายโหลด
เป็นยังเขาก็ต้องไปย่างหาไก่เถอะทั้งๆที่มันไก่เฮานี่ก็ได้ ว่าให้หัวเสียง
เอากระปูกระบ่เอาบ่นี่
เนี่ยถือตัว
มีหน้าที่อัดคลิปเด้อ
แล้วแนวมัน
เอากะงัว มันอยู่นี่น้องแกนไปอยู่ไสแม่นบอกจะว่า
ก็จบลงไปนะครับสำหรับคลิป หาเบ้านะฮะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ได้กินอยู่นะฮะได้อยู่พูละประมาณ30กว่าลูกนะฮะ ได้อยู่7คุยนะฮะ เฮ้ยบ่ฮอด30กว่าลูกคนละ30กว่าลูก6คุยนี่ล่ะ นะฮะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับว่าคุยเป็นจังได แกเพื่อนๆอาจจะพ่อหูกันนะฮะ ครับอย่าลืมนะครับถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามผมนะครับช่องคนขยัน Channel นะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวพอกันคลิปต่อไปฮะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนี่ย สำหรับเห็ดเฟืองนะฮะเห็นเขาเจ้ามาเบิ่งกันหลายเดี๋ยว ผมสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอยู่นะฮะ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับบ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้